ครับ วันนี้เราก็มาผมอยากจะมาคุยชวนคุยเรื่องนะครับการระบาดระยะที่สามคืออะไรนะครับการระบาดของโควิดเนี่ยครับรุนแรงที่สุดในเชิงของการระบาดนะครับและตอนนี้นะครับเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากนะครับผมขอออกจากหน้านี้นะครับขอไปที่ Excel นะครับ ผมเตรียมไฟล์ Excel ขึ้นมานะครับเพื่อดูข้อมูลและพาเราไปดูนะครับอ่ะนะครับเราดูนะครับ การแพร่ระบาดนะครับเราเริ่มสมมุติว่าผมเริ่มจากทุกคนเริ่มรับรู้นะครับผมเขียนว่าจำนวนวันที่เริ่มรับรู้การระบาดนะครับสมมุติเราเริ่มจากวันที่หนึ่ง นะครับวันที่หนึ่งกราฟเป็นอย่างนี้ครับผมดูสถานการณ์ตอนนี้ดูประเทศจีนให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ประเทศจีนนะครับดูกราฟของประเทศจีนนะทันทีที่เริ่มรับรู้วันแรกปั๊บมีผู้ป่วยยี่สิบเจ็ดรายถ้าใครจำได้นะครับแล้วก็มีผู้ป่วยสะสมยี่สิบเจ็ดรายเนาะเพราะเป็นวันแรกนะครับจากวันที่สามสิบเอ็ดธันวานะครับผมเพิ่มวันนะเพิ่มวันวันที่สองนะครับยังเป็นยี่สิบเจ็ดอยู่แปลว่าเพิ่งรู้ตัวกันยังไม่เห็นอะไรเลยนะครับการสะสมยังยี่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็ผู้ป่วยเพิ่มไม่มีเลยนะครับผู้ป่วยยังไม่มีผู้ป่วยเพิ่มนะครับ ต่อไปวันที่สามผมเริ่มคลิกวันที่สามนะครับสี่ ภายในสี่วันนะครับเริ่มผู้ป่วยสะสมเริ่มเป็นสี่สิบสี่แล้วนะมีคนใหม่เพิ่มขึ้นเป็นสิบเจ็ดแล้วนะ นะครับจากยี่สิบเจ็ดเพิ่มอีกสิบเจ็ดนะครับดูต่อไปนะครับ ภายในผมจะเร่งกราฟแล้วนะครับอันนี้คือห้าวันแรกหนึ่งสัปดาห์แรก นะครับผู้ติดเชื้อสะสมขึ้นเป็นห้าสิบเก้าแล้ว นะครับ แล้วดูในหนึ่งเดือนภาพกราฟจะเปลี่ยนไปยังไงนะครับอ่ะสิบห้าวันยังไม่เห็นอะไรนะครับ ภาวะการแบบนี้เป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับภายในสิบห้าวันยังไม่เห็นอะไร นะครับ สามสิบวันดูนะครับสามสิบวันเกิดอะไรขึ้นยี่สิบวันปั๊บเริ่มเกิดกราฟแท่งนี้ครับ จากเดิมตรงนี้อยู่ที่ยี่สิบ ห้าสิบวันจำได้ใช่ไหมครับยี่สิบ ห้าสิบคนตอนนี้กราฟพุ่งขึ้นไปกลายเป็นมีผู้ติดเชื้อหนึ่งร้อยสามสิบหกคน นะครับ ในวันที่ยี่สิบของการเริ่มการรับรู้วันที่ยี่สิบสองนะครับเพิ่มมาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคน นะครับดูนะครับแล้วดูหนึ่งเดือนนะกราฟเริ่มจะเห็นความถี่ของกราฟนะครับจะเยอะขึ้น นี่นะครับ ไอ้ที่กราฟนี้เราร่วงลงมาเพราะว่ามีตัวเลขที่เพิ่มขึ้นมาอีกกลายเป็นว่าจากเดิมทีเราบอกจากหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเห็นไหมครับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเริ่มกระชากขึ้นเป็นอัตราทวีคูณนะครับสองร้อยห้าสิบเก้าคนแล้วก็กลายเป็นสี่ร้อยแล้วก็กลายเป็นหกร้อยแล้วก็กลายเป็นดูนะครับกราฟยิ่งโดนดึงลงแปลว่ามีผู้ป่วยเริ่มเยอะขึ้นเจ็ดร้อย แปดร้อยคนแล้วนะครับนี่คือหนึ่งวันมีคนเพิ่มขึ้นแปดร้อยคนอันนี้ที่จีนนะครับที่จีนนะนั่นคือผ่านไปยี่สิบแปดวันแบบนี้แหละครับภาพกลายเป็นแบบนี้แหละครับสามสิบวันอันนี้เป็นสถิติที่สูงสุดคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คน เพิ่มขึ้นนั่นแปลว่าอะไรครับการติดเชื้อจากคนหนึ่งคนนะครับและแพร่ระบาดไปนะครับทุกคน ป้องกันไม่ดีครับทำให้เกิดการระบาดนะครับขึ้นไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนเพิ่มขึ้นนะครับสะสมขึ้นเป็น ห้าพันเก้าร้อย คนแล้วนะครับของตอนนั้นนะครับตอนนั้นของจีนนะครับผมให้เห็นภาพว่าภายใน สามสิบ วันนะครับคนเพิ่มขึ้นกลายเป็น เก้าพัน คนแล้วติดเชื้อสะสมจะหมื่นคนแล้วนะ ถ้าประเทศเรานะครับคนติดเชื้อ เก้าพัน คนเนี่ยนะครับหมื่นคนเนี่ยไม่มีที่อยู่แล้วนะครับ คนป่วยนี่ไม่มีที่อยู่แล้วนะครับยาไม่พอแล้วหน้ากากไม่พอหมอไม่พอแล้วแน่นอนนะครับเอาไม่อยู่แน่นอนนะครับอย่าให้มันถึงวันนั้นนะครับผมจะบอกว่ามันต้องไม่เกิดภาพนี้ครับ มันต้องไม่เกิดภาพนี้นะครับอ่ะเราดูต่อไปนะครับผมดึงต่อไปนะครับของจีนก่อนนะครับนี่ผมฟิลเตอร์จีนนะครับนะครับจีนแบบนี้นะครับฉะนั้นหลังจากผ่านไปสี่สิบวันครับ สี่สิบวันกราฟเริ่มตกครับเหลือตัวนี้โดดอยู่ตัวเดียวนะอันนี้เลขจริงนะครับผมตรวจสอบแล้วเป็นเลขจริงนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คนที่ทราบว่ามีการติดเชื้อใหม่จากวันที่นี้นะครับ นะครับ ขึ้นไปกลายเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็ทำให้จำนวนคนขึ้นกลายเป็น หกหมื่นหกพัน นะครับผมเพิ่มต่อไปนะครับสังเกตไหมครับว่าตัวเลขของจีนลดลงครับ เริ่มคุมได้แล้วนะครับ สี่สิบห้าสิบ วันเขาเริ่มคุมได้ใช้เวลาเกือบสองเดือนนะครับ ดึงลงดึงลงตอนนี้จำนวนคนป่วยของจีนลดลงอย่างมากเลยนะครับแต่จำนวนผู้ป่วยสะสมไม่ลดใช่ไหมครับเพราะว่าคนป่วยก็ยังคงมีพวกนี้เติมไปนิดๆหน่อยๆแล้วก็มีอะไรนะครับมีคนป่วยที่ยังรักษาตัวอยู่ใช่ไหมมันไม่ได้หายกันทีเดียวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็มีจำนวนคนที่ป่วยอยู่สะสมก็จะเยอะไปเรื่อยๆนะครับข้อมูลของผมมีตอนนี้ผมมีข้อมูลถึงเดือนมีนาสังเกตว่าของจีนนะครับลดลงมาเหลือข้างล่างหมดแล้วนะครับนานๆจะโผล่ขึ้นมาเยอะนิดนึงนะครับ หนึ่งพัน กว่าคนนะครับแบบนี้เลยนะครับแบบนี้นะครับผมดึงไปถึงเลขปัจจุบันก่อนนะครับ ผมดึงไปถึงเลขปัจจุบันเลขปัจจุบันเราอยู่ที่ประมาณวันที่ยี่สิบสองมกราคม นี่นะครับภาพรวมของประเทศจีนจึงเป็นว่าจึงเป็นว่าอย่างนี้ครับเห็นไหมครับจำนวนคนนะครับกราฟฝั่งนี้นะครับกราฟฝั่งนี้มันเป็นอย่างนี้นะครับอ่า แล้วก็กราฟฝั่งนี้คือจำนวนคนของจีนลดลงลดลงลดลงตอนนี้ผู้ป่วยใหม่ของเขาน้อยมากนะครับเหลือผู้ป่วยสะสมซึ่งก็ค่อยๆค่อยๆขึ้นช้าลงช้าลงช้าลงอันนี้ของจีน นะครับของจีนนะครับ เขาสามารถผ่านผมคิดว่าถ้าเราถามว่าระยะที่สามอยู่ไหนอยู่ตรงนี้ครับตรงขึ้นตรงนี้ครับนี่นะครับตรงนี้นะครับตรงกระชากขึ้นไปนั้นนะครับระยะสี่คือการประคองตัวครับประคองตัวระยะที่ห้าคือการผ่อนคลายลงครับ นะครับฉะนั้นตอนนี้เราประเทศไทยเราถ้าผมเทียบกราฟนะครับยังไม่เข้าไปประเทศไทยนะเดี๋ยวผมมีกราฟไทยนะครับตอนนี้ผมคิดว่าเราอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ครับตรงที่สองแล้วมันจะเดินขึ้นสาม นะครับเริ่มสามแรกๆแล้วนะเพราะอะไรรู้ไหมครับเริ่มสามแรกๆแล้วเพราะว่า เพราะว่าเริ่มสามแรกๆแล้วเพราะว่าตัวเลขของเราเริ่มกระโดดแล้วครับ นะจากแปดสิบเก้าคนเมื่อวานนี้วันนี้ขึ้นเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบแปดคน นะครับ ต่อไปอีกนิดนึงนะครับผมขอดูให้ดูของโลกบ้างนะครับเทรนด์ของโลกนะครับ เทรนด์ของทั้งโลกเลยเป็นอย่างนี้ครับเหมือนกันเลยนะครับเทรนด์ของโลกตอนแรกๆก็จะเป็นจีนนะครับตอนแรกก็เป็นพี่จีนแน่นอนนะครับ ตัวทุกอย่างเป็นจีนหมดเลยครับยี่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็เริ่มนะครับเราจำได้ใช่ไหมครับตั้งแต่วันที่ห้าสิบ วันที่สี่สิบ ห้าสิบจีนเริ่มจัดการทุกอย่างได้แล้วนะครับเห็นไหมครับกราฟตกเลยนะครับกราฟตก นะครับกราฟตกแต่หลังจากนั้นนะครับเริ่มมีกราฟขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับนี่อันนี้ของจีนนะครับจีนจีนสังเกตไหมครับเลขชุดนี้เริ่มขึ้นนะครับ ชุดนี้เริ่มขึ้นแปลคือเริ่มมีผู้ป่วยในยุโรปในอิตาลีในฝรั่งเศสในอเมริกานะครับใน ยู เค นะครับเริ่มมีผู้ป่วยเยอะขึ้นดูนะครับ เห็นไหมครับถ้าเป็นของจีนนี่เขาลงหมดแล้วนะครับตอนนี้ลงหมดแล้วนะครับ เจ็ดสิบแปดสิบ วันนี้เขาไม่มีตัวเลขแล้วนะครับเลขกลายเป็นเหลือคนป่วยนิดเดียวตอนนี้คนป่วยใหม่เพิ่มขึ้นเยอะขึ้นทั้งหมดนี่คือของโลกครับ เห็นเทรนด์ไหมครับเห็นเทรนด์ไหมคือเมื่อเริ่มมีคนป่วยเริ่มเกิดเหตุเริ่มเกิดการติดกันระหว่างคนเริ่มการเคลื่อนย้ายของโลกเยอะขึ้นจะเริ่มการติดและแพร่เร็วมากเลยครับแล้วก็ขึ้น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 นี่คือจำนวนคนป่วยใหม่ในแต่ละวันนะครับขึ้นขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็กราฟจะขึ้นแบบนี้เลยนะคะเราลองดูถึงวันที่ยี่สิบสองดูครับจะเป็นเท่าไหร่ครับ จำนวนคนที่ขึ้นเห็นไหมครับจำนวนคนที่เพิ่มขึ้นมันเพิ่มเป็นก้อนใหญ่ๆเลยนะครับ นะคือถ้ามันระบาดแล้วเราก็ถ้าเข้าสู่ระยะที่สามแล้วระยะที่สามยิ่งนานวันเท่าไหร่ยิ่งนานวันเท่าไหร่ยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น นะครับแล้วก้อนมันใหญ่ขึ้นเห็นไหมครับก้อนมันใหญ่ขึ้นนะครับแท่งมันใหญ่ขึ้น นะครับนี่คือผมพยายามจะให้เห็นว่าอันนี้คือภาพของการระบาด นะครับภาพของการระบาด เราดูประเทศไทยครับเราอยู่ที่ไหนอ่ะก่อนไปประเทศไทยเราดูประเทศอื่นเป็นเป็นเป็นตัวอย่างด้วยนะครับ F G H I R เอาตัวเยอรมนีก่อนครับเยอรมนีครับ เยอรมนีก็เริ่มจากหนึ่งนะครับ นะครับนี่นะครับ วันแรกที่เริ่มรับรู้นะครับแล้วก็เริ่มยิงเข้าไปนะครับตึ๊ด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 นะครับไม่มีอะไรเลยครับตั้งแต่โรคระบาดที่จีนผ่านไปสามสิบวันเริ่มเข้าเยอรมันครับ นะครับนี่คือภาพของเยอรมันนะ นะครับสังเกตไหมครับว่าเยอรมนีเนี่ยนะครับจำนวนคนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วก็สะสมก็เพิ่มขึ้นนะครับอ่า เห็นไหมครับกระชากขึ้นหนึ่งวันของเยอรมนีนะครับนะครับแล้วก็ผ่านไปเจ็ดสิบวันกลุ่มนี้เริ่มขึ้นเยอะขึ้นเห็นไหมครับ นะกลุ่มนี้เยอะขึ้นแล้วเห็นไหมครับเมื่อเริ่มระบาดปั๊บจะเริ่มกระจายตัวเยอะขึ้นนะครับดูจนถึงวันที่ยี่สิบสองมาร์คจะเป็นยังไงครับ จำนวนคนเยอะมาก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 นะครับนะครับถึงวันที่ยี่สิบสองมาร์คนะครับนี่นะครับผู้ป่วยสะสมแล้วอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น คน นะครับของเยอรมันนะ ประเทศไทยของเราเป็นไงบ้างครับนี่ Thailand Thailand F G T T T นี่นะครับประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยของเราครับเริ่มจากวันที่หนึ่งผ่านไปเราเริ่มรับรู้ถึงการติดเชื้อกันเนี่ยนะครับเริ่มครั้งแรกเมื่อสิบสี่วันนะครับสิบสี่วันมีคนไม่กี่คนเองครับ สองสาม คน สองสาม คนนะครับ จากนั้น ผ่านไปหนึ่งเดือนครับหนึ่งเดือนนี่คือ จีนเนี่ยครับก็ติดเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับหนึ่งเดือนของจีนนะครับประเทศไทยเราก็ยังขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงกับจำนวนไม่มากไม่มายนะครับ ดูต่อไปนะครับ จนถึงวันที่ สี่สิบ วันผ่านไปนะครับเราก็ยังจำนวนขึ้นไม่เยอะนะครับแปลว่าไม่ได้เกิดจากการติดระหว่างมีแต่การพาหะที่เข้ามาใช่ไหมครับยังไม่มีการติดกันระหว่างประเทศของในคนในประเทศเองนะครับคนในประเทศยังไม่แพร่กันเองนะครับเอางี้ดีกว่า ต่อไปนะครับแล้วก็นะครับ หกสิบ วันนี่คือจีนคลี่คลายแล้วนะครับ นะครับของเราก็ตัวเลขก็สะสมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็สี่สิบสองคนนะครับแล้วก็มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นหนึ่ง หนึ่งคนสองคนก็เป็นบรรดาผู้ป่วยที่ไปต่างประเทศกลับมาอะไรเงี้ยนะครับจนกระทั่งถึงวันนี้ครับอ่าถึงวันที่นะครับที่ตัวเลขเรากระชากขึ้นนะครับนี่นะครับกระชากขึ้นไปมีคนป่วยหกสิบสามคน แล้วทำให้ตัวเลขเราขึ้นกลายเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคน นะครับในวันที่สิบเก้า วันที่ยี่สิบ เห็นไหมครับว่าจำนวนการติดเชื้อมันเยอะขึ้นแปลว่าเราแพร่เชื้อกันเอง นี่คือผมสามารถพูดได้ว่าเราเริ่มเข้าระยะที่สามนะเนี่ย ระยะที่สามคือคนในประเทศเริ่มเป็นพาหะซึ่งกันและกันเริ่มแพร่เชื้อกันไปนะครับ นะครับนี่นะครับดูวันนี้นะครับกระชากขึ้นไปหนึ่งร้อยห้าสิบสี่คน นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่คนทำให้ผู้ป่วยสะสมเป็นสามร้อยหกสิบหกคนแล้วนะครับนี่สามร้อยหกสิบหกคนนะครับ วันที่ยี่สิบสองวันนี้นะครับเพิ่มมาอีกนะครับเพิ่มมาอีกสองร้อยสามสิบสามคนกลายเป็นห้าร้อยเก้าสิบเก้าคนเห็นแท่งนี้ไหมครับ เห็นแท่ง สี่ห้า แท่งนี้ไหมมันบอกว่าจำนวนนี้เริ่มเกิดจากคนของเราเองที่แพร่กันเอง ก็เคสของสนามมวยใช่ไหมครับแล้วก็เคสของอะไรนะครับมี สนามมวยเป็นตัวหลักใช่ไหมครับ แพร่เยอะมากเห็นไหมครับเนี่ย จึงมีมาตรการเราจะทำยังไงให้ระยะเนี่ยของเรามันสั้นที่สุดครับนั่นคือการแพร่ระบาดระหว่างคนถึงคนการเอาเป็นพาหะของคนเอาเชื้อไปติดซึ่งกันและกันเองนะครับให้น้อยที่สุดจึงเกิดมาตรการต่างๆคือหยุดปิดห้างปิดโรงเรียนปิด มหาลัยเห็นไหมครับว่าถ้าเราไม่ยั้งตรงนี้เอาไว้นะครับถ้าเราไม่ยั้งมันจะเป็นเหมือนกับของประเทศอื่นๆเลยนะครับอันนี้ผมวันที่ยี่สิบสองเนาะเราอยู่ภาพนี้นะครับผมขอเคลียร์ออกดูภาพของโลกนะครับ นี่นะครับมันจะกลายเป็นภาพแบบนี้นะครับมันจะกลายเป็นว่าเมื่อขึ้นมาแล้วมันก็จะขึ้นขึ้นขึ้นแบบนี้นะครับ curve มันจะขึ้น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 แบบนี้การกระจายตัวของผู้ป่วยใหม่มันจะเยอะขึ้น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 เป็นปริมาณมากเลยนะครับ จึงมีมาตรการเหล่านี้นะครับเพื่อบอกเราว่าเฮ้ยช่วยกันหยุด หยุดหยุดหยุดการเป็นพาหะของโรคไปติดต่อซึ่งกันและกัน นะครับจึงเป็นที่มาของวันนี้แหละครับที่ผมทำคลิปขึ้นมาเพราะผมอยากให้เราเห็นธรรมชาติของการแพร่ระบาดจริงๆถ้าเราไม่หยุดมันจริงๆนะครับถึงวันที่เราป่วยขึ้นไปเป็นแบบนี้ครับโหสามแสนเราอาจจะไม่ถึง สามแสน คนแต่ถ้าเราแค่หลักป่วยหลักหมื่นเนี่ยครับผมว่าเราก็เอาไม่อยู่แล้วนะครับการรักษาพยาบาลจะยากมากนะครับโรงพยาบาลไม่พอหมอไม่พอยาไม่พอหน้ากากไม่พอเครื่องมือแพทย์ไม่พอทุกอย่างเลยนะครับเครื่องช่วยหายใจไม่พอมันจะระบาดมันจะเราเราไม่ควรไปพูดถึงเรื่องการรักษาแล้วครับเราควรพูดถึงว่าเราต้องตัดมันณนาทีนี้เลยนะครับว่าขณะที่มันเพิ่มที่มันขึ้นเนี่ยแหละครับเราจะเอายังไงกับมันดีนะครับอ่า ดูพี่ไทยเรานะครับเราขอดูไทยทีนึงครับนี่นะครับ นี่นะครับมันกำลังขึ้น แสดงว่าถ้าวันนี้บอกว่าเราอยู่ที่สองร้อยสามสิบสามเป็นไปได้ไหมพรุ่งนี้จะเป็นสามร้อยเมื่อรืนนี้กลายเป็นสี่ร้อยเมื่อเรื่องนี้กลายเป็นห้าร้อยโอ้โห ถ้างั้นแปลว่าเราจะกระโดดขึ้นจากผู้ป่วยสะสมจากห้า หกร้อยคนก็จะกลายเป็นบวกอีกเท่าไหร่นะครับผมบอกบวกอีกห้าร้อยก็กลายเป็น พันคนพันกว่าคนบวกอีกเป็นพันห้าบวกอีกเป็น สองพัน โอ้มันจะขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะครับอันตรายมากเลยนะครับ ฉะนั้น คำแนะนำต่างๆที่รัฐบาลออกมานักวิชาการออกมาหมอออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าให้หยุด นะครับหยุดการเคลื่อนย้าย นะครับฉะนั้นนะครับผมก็ ฝากความคิดนะครับอยากจะฝากนะครับว่าสิบสี่วันนี้นะครับขอสามสิ่งนี้ครับ สามสิ่งนี้ครับงดการเคลื่อนที่งดการเดินทางให้มันน้อยที่สุดถ้าคุณต้องเดินทางคุณต้องออกไปโน่นไปนี่จำเป็นต้องออกไปซื้อข้าวทานต้องจำเป็นต้องซื้อซื้อกับข้าวซื้ออ่าซื้อผักซื้อมาเก็บเอาไว้เนี่ยให้ใส่มาสก์ครับ นะครับให้ใส่มาสก์เราต้องไม่เอาเชื้อของเราไปแปะใส่คนอื่นในเวลาเดียวกันเราไม่รับโรคด้วยนะครับเพราะฉะนั้นลดการแพร่สำคัญที่สุดเลยนะครับตอนนี้มีงานอย่างเดียวคือลดการแพร่ให้ได้แล้วก็ไม่เข้าไปในแหล่งชุมชน นะครับอย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล่นๆอย่าคิดว่าไม่เป็นอะไรหรอกอย่าคิดว่าเอ้ยไปงานนี้นิดเดียวไปเอ้ยไปกินเลี้ยงนิดเดียวไม่ครับ ให้บอกว่าไม่เลยนะครับนาทีนี้ห้ามเลยนะครับนะ ล้างมือบ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะช่องทางของการเอาโรคตัวโควิด สิบเก้า เข้าตัวเยอะที่สุดก็คือสิ่งที่มันติดมากับมือนะครับ ถ้าเรารักษาระยะสองเมตรเราโอกาสที่จะติดจากการหายใจน้อยมาก การติดหลักๆเลยนะครับอยู่ที่มือเรานะครับ เชื้อที่ติดอยู่ตามที่ต่างๆแล้วเข้ามาอยู่ในตัวเรานะครับ แล้วก็ใช้หน้ากากอนามัยรักษาระยะห่างกันสองเมตรนะครับไม่อยู่ใกล้กันไม่หายใจรดกันนะครับนั่นคือไม่เอาตัวเข้าไปอยู่ในที่ชุมชนที่แออัดยัดเยียดนั่นคือช่องทางพื้นที่ของการแพร่ระบาดของโรค นะครับ ฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้ให้เราเข้าใจ ลักษณะเข้าใจธรรมชาติของการระบาด มาตรการเดียวที่จะให้มันหยุดการแพร่ระบาดได้คือให้เราหยุดไม่ไปไหน นะครับ ผมอยากให้เห็นภาพนี้จริงๆ อยากให้ทุกคนเข้าใจภาพนี้จริงๆ จะได้เข้าใจสักทีหนึ่งว่าที่บอกว่าให้หยุด เลิกเคลื่อนย้ายเลิกเลิกทำตัวออกไปเป็นพาหะซึ่งกันและกันมันสำคัญขนาดไหน ถ้าเราหยุดสิ่งนี้ได้ เราจะรักษาแค่คนป่วยไม่กี่คนเราจะเอาอยู่ครับเจ็ดวันนี้ขอสามสิ่งนี้ปฏิบัติเลยปฏิบัติเลยนะครับปฏิบัติเลยคือช้าไม่ได้นะครับช้าไม่ได้เหมือนกับเราบอกว่าไฟไหม้ถ้าเราคุมเพลิงได้ภายในห้านาทีมันจะไม่เกิดเป็นไฟใหญ่ถูกไหมครับแต่ถ้าเลยห้านาทีปั๊บไฟใหญ่ซึ่งตอนนั้นเราจะไม่สามารถดับไฟได้เลย นะครับผมว่าภาวะของเราก็เป็นเหมือนกันครับภาวะระบาดของโควิดของประเทศไทยเราเหมือนกันเลยนะครับตอนนี้เราอยู่ภายในห้านาทีแรกของมันถ้าดับได้ภายในห้านาที นะครับมันจะไม่เกิดไฟใหญ่จะไม่เกิดปัญหาไม่เกิดความเสียหายไม่เกิด คนเจ็บล้มตายนะครับแต่ถ้าเอาไม่อยู่เราจัดการไม่ได้ภายในห้าวันนี้เจ็ดวันนี้ ผมว่าเอาไม่อยู่แหละ นะครับผมหวังว่าสิ่งที่ผมพูดผมหวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับมันจะทำให้ทุกคนเห็นและทุกคนตระหนักและร่วมมือกันในการที่จะลด ยกเว้นเลิกการเคลื่อนย้ายตัวเอง นะครับฉะนั้นใครดูแล้วนะครับผมฝากแชร์นะผมอยากให้คนเข้าใจว่ามันคืออะไรแล้วก็จะได้แก้ไขปัญหาได้จริงๆนะครับ โอเคนะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและหวังว่าทุกคนจะช่วยกันนะครับผมจบขอจบด้วยคำสุดท้ายว่า ถ้าเราเห็นแก่ตัวเราจะตายกันหมด โอเคไหมครับถ้าเราเห็นแก่ตัวเราจะตายกันหมด นะครับหลายคนนอนอยู่บ้านทำงานอยู่บ้านไม่กี่วันเริ่มบ่นเริ่มโวยวายเริ่มอดครวญให้รู้เถอะนะครับสิ่งที่คุณทำวันนี้มันจะช่วยประเทศทั้งประเทศ แค่คุณไม่ออกไปเป็นพาหะนำโรคฉะนั้นจึงจบด้วยคำว่าทรหกตรจตกม ถ้าเราเห็นแก่ตัวเราจะตายกันหมด นะครับโอเคครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็หวังว่าเราทุกคนนะครับจะเบรกภาวะการระบาดนี้ได้แล้วก็สามารถผ่านพ้นวิกฤตของโควิดวิกฤตเศรษฐกิจได้อย่างดีนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ